ใบสาสวัสดีเน้อเจ้าตี้เจ้าแดน บัดเดี๋ยวนี้ลำไยก็เก็บหมดเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่จะได้มาถวาย ตามที่ได้บักบนหุ่นกาวไว้กับเจ้าตี้เจ้าแดนเน้อ แต่วันนี้ มาถวายพร้อมกับมาเจรจากันเหียก่อน อู้กันแหมไม่เน้อเจ้าตี้เจ้าแดน ที่เฮาเคยบักบนหุ่นกาวกันไว้ ว่าถ้าลำไยปีนี้ขายได้สักสองแสน ก็จะมาถวายหัวหมู เหล้าไหไก่กู้ แต่เนื่องว่าเศรษฐกิจโควิดก็มา กล้าขายบ่ได้ราคาลำไยกิโลบ่กี่บาท สรุปแล้วบัดเดี๋ยวนี้ได้อยู่สี่หมื่น หักกะปุ๋ยกะยาแหมป๊อปจะบ่เหลืออย่างแล้ว แต่นะบ่ได้จุเน้อ ตามที่ได้บักบนหุ่นกาวว่าจะเลี้ยงหัวหมู ก็เปลี่ยนเป็นแคบหมูแตนกันแล้วกันมันก็หมูเหมือนกันแน่ ไก่กู้ก็ขอเปลี่ยนเป็นไข่กันแล้วกันไข่สองแกน ไข่ก็คือไก่ ถ้าบ่เอาต้มเอาฟักไว้เป็นตัว มันก็เป็นไก่ แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นกินของแห้งไปก่อนเน้อ อาหารญี่ปุ่นก็มีนี่ บ่ได้จุนะพอบัลลำไยนะแกนบ่ใจน้อยๆ ขายบ่ได้ราคาเหียเจ้าตี้ บ่เชื่อก็พอนี้ อันนี้บินนะ นี่อันนี้บิน มีเป็นปึ๊บเป็นปึ๊บจะเอาเน็บไว้นี่ ว่างก็มาเตะพอเอาคนเดียว อันนี้บัญชี ซื้อปุ๋ยซื้อยาแปะเปิดมาอยู่ในนี่หมดดันนี้ แล้วมันจะเหลือมันยังไปแปะครัวเปิ้นกินถึงวันถึงวันตอนมาอยู่สวนเนี่ย ก็ซ้ำเป็นหนี้ธกสสองหมื่นห้าก็แน่แล้วจะเอาไหนไปใช้เปิ้น อ่ะเหล้า ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะเอาเหล้าขวดใหญ่ ไปแปะขวดน้อยมา เขาเกือบบ่ฮื้อเพราะว่าอันเก่ายังใจบ่เสี่ยงเตื้อ ฉะนั้นแล้วก็เลยเอาเหล้าขวดน้อยมาก่อน แต่บ่ฮื้อหมด ขวดหนึ่งปันกันคนเกิงเนาะเจ้าตี้เนาะ ไหนๆก็ไหนๆละ คนเกิงอันนั้นของเจ้าตี้อันนี้ของผม ตุกก็ตุกด้วยกันกันเนาะบัลลำไยฮานอยจัดงามขายบ่ได้ราคา บัลลำไยนี่ก็ช่วยกันกินเหียขายบะเชียงก็ยังมีแหมสามต้นเน่าคำห้าแน่ สิ่งที่เคยบักบนหุ่นเก้าที่บ้าไว้ เขาก็มาเจรจากันตามนี้กันแล้วกันเน้อเจ้าตี้เน้ออันเกิงนี่ผมขอนะเจ้าตี้เดี๋ยวผมจะเมียแล้วนะ กินฮะเน้อ ก็ขออู้กันแหมไม่ตามนี้หวังว่าเจ้าตี้คงเข้าใจตามที่อู้กันมานะบัดนี้เน้อเจ้าตี้จะไปก่อนแล้วนะสวัสดีครับบ๊ายบายเจ้าตี้ครับ